สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้า สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทย ตอนบนในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและประเทศลาวตอนบน พยากรณ์อากาศวันที่ สิบแปด ธันวาช่วงเช้าคาดว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิ จะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วพบกันใหม่ กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับช่วงเช้าก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน